มันจะหลุดเหรอ
มานี่เอามือมาเอามือมา
จับเชือกไว้จับเชือกไว้อย่าปล่อยเชือกอย่าปล่อยเชือกถ้านักเรียนปล่อยเชือกแล้วนักเรียนจะจับเชือกผิดเส้นนะมันจะหลงทางนะครับ เออจับเชือกไปเอาบางทีจะหลงทางนะหาเชือกให้เจอหาเชือกให้เจอ
แอบอย่าแอบเปิดอย่า
ก้มต่ำๆนะ ก้มต่ำๆก้มต่ำๆอ้าวใครหลงไปแล้วจะตกคลองแล้วหลงไปแล้ว
โอ้นี่เจอแล้ว ตกโคลนเนี่ย
โอ้ยระวังระวังโบเดินเร็วโบเดินโบเดินเร็ว เอาตะวันนะเอามือจับเชือกอ่าไปเร็ว เอาแล้วเชือกเส้นไหนนะตะวันนัด เอาแล้วเลือกเส้นให้ดี เอาเอาเอา เอาหลงหลงมีคนหลง เอาเพิ่มเดินไปข้างหน้าสิ เออไปไปทางโน้น อ่ะไปไป เอาเอสหาเชือกจับไม่ได้แล้วเดินตามเชือกอ่านั่นแหละจับเชือกได้แล้วเดินไปตามเชือกเลย เออเอา เอาชนแล้วโอ๊ยเป็นไรไหม เออต้นไหนไหนไหนหายัง
อะไรอ่ะ
ไม่หายเหรอไม่หายไม่หายไม่หาย โอ้เพียงหายยัง อ่ะหายแล้วจับเชือกจับเชือกอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงอ้าวนี่เชือกอยู่นี่เชือกอยู่นี่เออค่อยๆคานไปอาคานนั่นแหละคาน คานไปต่ำๆเออไปเอาปื้มหาเชือกสิครับทางนี้เอาทางนู้นโอ้ยคานมา
นี่นี่
คาน
มากลับมา
อาคาน หักไปทางนู้นอ่านี่นี่นี่อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วควันควันหาควันหาควันหาเจอยังอ่าไปค่อยๆคานเออนักเรียนอย่าปล่อยเชือกอย่าปล่อยเชือกเดี๋ยวจะหลงอย่าปล่อยเชือกจับเชือกโอมจับเชือกเออเดี๋ยวหลง
ใจเย็นสิ เธอไปก่อนเขาอะ
ลุกขึ้นได้แล้วอ่ะ
กลับมากลับมา
เฮ้ยใครตบหัวเนี่ย
จับเชือก
เอาเนี่ย
เออคานต่ำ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 ตรงนี้มันกิ่งไม้เยอะต่ำไว้ ต่ำไว้ เอา ขาต่ำต่ำกิ่งไม้ชนแล้วชนชนต่ำก้มต่ำต่ำ
จับไม่ได้เหรอ
ต่ำต่ำ เอาเอา
เสร็จไหมเขาปากผมว่า
ทางนี้จับจับอ่ะ
อันนี้ก้มนะ
คาน คานน้ำตามชนแล้วชนแล้ว เอาชนแล้ว คานมอดไปมอดไป เออ อะไรแหละ เอาเอามีจับเชือก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า เอามีคานตามตามคานตามตามเออชนกิ่งไม้แล้วชนกิ่งไม้แล้วตามอีกนอนลงไปนอนคานไปเออหลอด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 แล้วหลอดแล้วเออหลอดแล้วหลอดแล้วหลอดแล้ว
ใครวะ
จับเชือกให้ได้เอ๊ะ ไปทางโน้นไปทางโน้นอันดา
ไปไหนอะ
มาทางนี้
จับจับ
เออ
มาโบลูกกระสิบ
ชนกิ่งไม้อีกแก้ว ตามตามคานไปตามตามเออชนเออมันต้องคานไป